สวัสดีครับ ผมท็อป สี่คูณสี่ Special ครับผม Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ทาง Geely เนี่ยนำรถที่น่าสนใจมาให้เราได้รับชมถึงหลายรุ่นเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัว EX2 นะครับ อี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ หรือตัว Starray เองที่จะเปิดตัวด้านหลังผมนี้เลยนะฮะแล้วไปดูกันนะครับว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆด้วยไป มาดูที่คันแรกครับผม Geely Starray EM-i นะครับผมเป็นรถ Plug-in Hybrid จากทาง Geely นะ ยังไม่เปิดราคายังไม่เอาทำการตลาดที่ไทยนะครับผมแต่เอามาโชว์ให้ดูกันก่อนเนาะเดี๋ยวผมพา preview ภายนอกคร่าวๆกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปภายนอกนะครับผมไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับเส้นยาวลากทั้งเส้นเลยแบบนี้เลยนะเออแล้วก็มีโลโก้ Geely อยู่ด้านล่างนะครับมีกล้องนะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light นะครับผมด้านข้างนะครับล้อได้เป็นล้อขนาด สอง สาม ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นะครับแม็กเนี่ยดีไซน์สวยเลยนะครับเป็นแม็กทรงสปอร์ตนะครับเป็นสีดำตัดกับ trim สีเงินนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างไป สำหรับภายในนะครับของ Starray EM-i นะครับผมจะใช้เป็นการตกแต่งสี two-tone นะครับเป็นสีน้ำตาลกับสีเทาเข้มเนาะเออพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสองก้าน multifunction นะครับมีโลโก้ Geely อยู่ตรงกลาง จอแสดงผลผู้ขับขี่มีมาให้นะครับผมแล้วก็จอกลางเนี่ยให้มาขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะมี wireless charger มาให้นะครับผมมีที่วางโทรศัพท์ที่วางแก้วน้ำนะครับ ปรับแอร์อะไรตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวหลังคาที่ให้มาเนี่ยเป็นหลังคาแบบ glass roof ขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นสองชิ้นนะเออสามารถเปิดได้ด้วยบริเวณด้านล่างคอนโซลตรงกลางเนี่ยนะครับผมก็ทำเป็นช่องขนาดใหญ่นะครับสามารถเก็บของได้ มีในส่วนของ ยู เอส บี charger มาให้นะครับผม ช่องเก็บของตรงกลางเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะเออวัสดุนะครับภาพรวมต่างๆเนี่ยคือจับไปเนี่ยครับบุนุ่มเกือบหมดเลยนะครับผม feeling การประกอบเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะฮะอ่าตัวกระจกแต่งหน้าเองนะครับก็มีในส่วนของไฟมาให้ด้วยนะอืม มาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับ Geely Starray EM-i นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะแต่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับตัว Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ นั่นแหละ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบสาม กิโลวัตต์นะครับแรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร โหมดไฟฟ้าล้วนเนี่ยวิ่งได้ไกลสุด แปดสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ดับเบิลยู แอล ที พี และให้ระยะทางรวมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ต่อการเติมน้ำมันเต็มถังและการใช้แบตเตอรี่เต็ม หนึ่ง ครั้ง นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ วี ทู แอล มาให้ด้วยครับ แล้วเราไปดูภายในด้านหลังกันค่ะ สำหรับภายในนะครับ ต้องบอกว่ากว้างขวางมากๆนะครับผมสำหรับ Geely Starray EM-i เนาะตัวรถเนี่ยไซส์ใหญ่เบิ่มๆเลยนะครับผมการตกแต่งนะครับผมวัสดุผิวสัมผัสเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะเอออันนี้นะครับลองนั่งดูนะครับผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม legroom เนี่ยนะครับผมอันนี้ปรับลงมาสุดเลยนะเออเหลือประมาณนี้นะครับผมส่วน headroom เนี่ยโอ้โห เหลือเต็มนะครับบานๆนะตรงบริเวณคอนโซลกลางนะครับผมมีช่องแอร์นะครับมี ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี มาให้ด้วยนะครับผม ที่วางแก้วน้ำนะครับผมตรงกลางพนักพิงแขนเนี่ยมีที่วางแก้วน้ำให้นะครับผมบริเวณด้านข้างแผงประตูเนี่ยก็มีที่เก็บเอกสารนะครับเก็บขวดน้ำได้นะครับแล้วก็มีช่องใส่เอกสารต่างๆด้านหลังเบาะตรงนี้นะครับ ตัวพื้นเนี่ยก็เป็นพื้นที่แบบเรียบ smooth ไปหมดเลยนะเออนั่งสบายครับสามคนเนี่ยนั่งข้างหลังสบายๆเลยในส่วนของไฟนะครับที่เป็นไฟอ่านหนังสือก็มีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีอ่าด้ามจับนะครับมาให้นะทัศนวิสัยโดยรวมจากด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับประกอบกับตัวหลังคาที่เป็น glass roof แล้วด้วยเนี่ยนะครับผมทำให้แบบนั่งแล้วไม่อึดอัดเลยนะ มาต่อที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับผมดีไซน์ด้านท้ายนะครับไฟท้าย แอล อี ดี พาดยาวทั้งแถบเลยนะครับผมมีโลโก้ Geely อยู่ด้านล่างนะครับด้านบนมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีสปอยเลอร์นะครับ rack หลังคาด้านบนก็มีมาด้วยทางบริเวณด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะนะฮะแล้วก็มีกล้องด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับซ่อนอยู่นะไปดูภายในกัน ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมเปิดปิดไฟฟ้า พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยให้มาค่อนข้างโอเคเลยนะครับเบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะเนี่ย สบายๆนะครับผมเก็บของ เอ่อเวลาไปช้อปปิ้งอะไรนะครับหรือใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยก็ใส่ได้หลายใบเลยนะครับพื้นที่ด้านล่างนะครับก็มีทำเป็นช่องเก็บของเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครเนี่ยที่รู้สึกว่าใช้ไม่พอเนาะก็สามารถเก็บของด้านล่างตรงนี้ได้อีกนะเออให้พื้นที่ใช้สอยมาดีเลยนะครับ ชอบชอบมากทีนี้ก็ต้องมารอลุ้นในส่วนของราคาแล้วก็การทำตลาดที่ไทยแล้วนะครับว่าจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนเนาะอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมอยากพามาดูในปีนี้นะครับวางขายจริงนะครับ EX2 ประกาศราคาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมพาดูภายนอกคร่าวๆก่อนนะครับ preview กันสักหน่อยนะเออตัวด้านหน้าลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมีโลโก้ Geely อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มี frunk ให้ด้วยนะครับความจุ เจ็ดสิบ ลิตรเลยนะเออตัวไฟหน้านะครับได้เป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับมี Daytime Running Light บริเวณด้านล่างเนี่ยนะครับมีกล้องมาให้ด้วยนะครับผมในส่วนของด้านข้างนะครับตรงบริเวณล้อนะครับได้เป็นล้อขนาด สองศูนย์ห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับผมแล้วก็ตัวในส่วนของล้อแม็กเนี่ยได้เป็นแม็กลาย clover ด้วยนะเป็นสีดำตัดกับสีเงินนะครับสีโครเมียม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักเล็กน้อยนะครับว่าเป็นยังไงไป มาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับ Geely EX ทู นะครับคันนี้เนี่ยรถไซส์เล็กน่ารักราคาก็น่ารักเนาะภายในเนี่ยนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยมาก่อนเลยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction สองก้านแบบนี้เลยนะครับผมสามารถควบคุมทุกอย่างตรงนี้ได้บริเวณด้านหลังนะครับผมของตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลของผู้ขับขี่นะครับแล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยให้มาขนาดพอสมควรเลยนะครับผมเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้ตรงนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในส่วนของตัว Wireless Charger เองนะครับผมก็ใส่มาให้เช่นกันนะครับอยู่ตรงบริเวณตรงคอนโซลกลางนะครับผมสามารถเปิดปิดแอร์ตรงนี้ได้นะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้ตรงคอนโซลกลางนี้นะครับ มีที่วางโทรศัพท์นะครับหรือว่าจะเป็นที่วางแก้วน้ำให้สองที่นะครับผม วัสดุนะครับผมมีการบุกึ่งนุ่มเนาะ หลายจุดเลยนะครับจับไปเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยกระจกนะครับผมมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยมาดูสเปคคร่าวๆของ Geely EX ทู กันหน่อยดีกว่าครับสำหรับ Geely EX ทู นะครับผมมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งตัวนะครับผมขับหลังกำลังสูงสุด แปดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่เนี่ยได้เป็น แอล เอฟ พี ขนาด สามสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลสุด สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ เอ็น อี ดี ซี นะแล้วก็รองรับการชาร์จแบบ เอ ซี Type ทู นะครับสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์และรองรับการชาร์จ ดี ซี ซี เอส Type ทู เนี่ยสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับโดยใช้เวลาการชาร์จ ดี ซี เนี่ยจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะ สำหรับราคานะครับของ Geely EX ทู นะครับทั้งรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Max นะครับรุ่น Pro นะครับจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรุ่น Max จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประหยัดลงมา สามหมื่น บาทนะครับสำหรับ สองคันคันแรกใครสนใจก็รีบมาดูกันได้นะทั้งสเปคทั้งราคาทั้งหมดนะครับก็ประมาณนี้เนาะเออเดี๋ยวเราลองนั่งด้านหลังกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไป สำหรับห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเบาะที่ผมลองปรับจริงๆเนาะผมขับเองนะครับผมตามสไตล์รถไซส์เล็กนะครับรถ city car เนี่ยก็จะมี legroom ประมาณนี้แหละครับตัวผมเองสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะก็จะเหลือประมาณหนึ่งกำปั้นอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าคนตัวเล็กกว่านี้หน่อยก็จะนั่งสบายเลยนะฮะ headroom นะครับเหลือประมาณ สองกำปั้นนะครับผมก็เดินทางในระยะใกล้ๆเนี่ยถือว่าใช้งานได้นะครับขับในเมืองนะครับเหมาะกับวัตถุประสงค์ของตัวรถเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะเองนะครับองศาการนั่งเนี่ยก็ถือว่าเซตออกมาได้ค่อนข้างดีเลยที่วางแก้วน้ำตรงกลางเนี่ยครับไม่ได้มีมาให้นะครับแต่ว่าจะมีที่วางขวดน้ำด้านข้างนะครับที่วางแก้วน้ำด้านข้างด้วยแล้วก็จะมีแอร์หลังนะครับอยู่ตรงบริเวณคอนโซลกลางนะครับผมมี ยู เอส บี สำหรับชาร์จไฟนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของเล็กน้อยนะฮะด้านหลังคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับสำหรับ Geely EX ทู นะครับผมคันนี้เนาะจะมีสัญลักษณ์ Geely อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเขียนว่า Geely นะครับเออแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างนะครับผมไฟท้ายเนี่ยเป็นระบบ แอล อี ดี นะแล้วก็มีตัด trim ดำตรงนี้ด้วยนะครับ มีสปอยเลอร์นะครับผมแล้วก็มีเสาอากาศแบบครีบฉลามเนาะเดี๋ยวไปดูความจุภายในกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง อ่า ฝาท้ายเปิดมาเป็นอย่างนี้เลยนะ มีม่านบังสายตามาให้ด้วยนะฮะ ตรงนี้นะ เออ แล้วก็ความจุด้านท้ายเนี่ย เหมาะความเป็น city car นะครับผม ให้ความจุมานะครับ ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย ขนของกลับบ้านสบายๆเลยนะ ภาพรวมด้านหลังก็ประมาณนี้แหละครับ เมื่อดูในส่วนของตัวราคาที่แบบไม่ถึง สี่แสน แล้วด้วยเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะฮะ ใครสนใจเนี่ยลองมาดูได้ที่บูธ Geely นะ สำหรับรถอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจในปีนี้นะครับก็คือ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับผมราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว Max นะครับแต่ว่าในงานนี้นะครับเขาลดเหลือ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นน่าสนใจมากนะครับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะแต่ถ้าเกิดใครกำลังบอกว่าเอ้ยราคาสูงนิดนึงมีตัวโปรไหมนะครับต้องเสียใจด้วยนะครับเพราะตอนนี้ตัวโปรเขาขายหมดแล้วนะแต่ยังไงมาลองดูตัวจริงกันก่อนได้นะฮะน่าสนใจฮะ และนี่คือทั้งหมดของบูธ Geely นะครับผมใครที่หมายตา Geely ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ ทู นะครับ อี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับมาดูในงานกันได้มาลองจับตัวจริงมาลองเจอตัวจริงกันก่อนนะครับโปรโมชั่นดีๆมีมากมายเลยนะใครสนใจมาเจอกันได้ที่บูธ Geely นะครับที่งาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผมผมท็อปสี่คูณสี่ Special ครับผมแล้วเจอกันครับ